ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกสายแข็งนะฮะ ก็ใครที่อยากเป็นสมาชิกสายแข็งก็เข้ามานะครับผม <laughs> เข้ามาเป็นสมาชิก เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะฮะ อ่า สายล่าเรานะ สายล่า เข้ามาเป็นสมาชิกสายแข็งนะครับ ใครที่เข้ามาเป็นสมาชิกสายแข็งหรือว่า รู้จักสายแข็งแล้วก็ ก็น่าจะรู้ดีนะฮะว่าสายแข็งเป็นคนยังไงนะฮะ ก็วันนี้ก็ มาล่าเหมือนเดิมนะครับมาล่าเล็กๆกับป่าเล็กๆเหมือนเดิมนะฮะ ก็ วันนี้ก็น่าจะซุ่มนะฮะ น่าจะซุ่มนะ หาจุดซุ่มนะ ต้นนั้นต้นก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะที่ มีตัวมาเข้ามาเกาะอยู่เรื่อยๆนะฮะ ก็ณตอนนี้นะครับก็ ขอเป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้ทหารหาญทุกคน นะทุกท่านนะครับ ที่เป็นรั้วของชาตินะครับ ได้ ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับ ช่วยปกปัก รักษาบ้านเมืองของเรานะ ดินแดนของเราใครจะ มาลุกลาน หรือว่า จะมายึดครองเป็นอของตัวเองไม่ได้นะครับนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านทุกๆนายนะฮะที่ปฏิบัติการปฏิปฏิปฏิบัติงานอยู่ นะครับตามชายแดนนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจนะฮะ ก็เข้าเรื่องนะฮะเข้าเรื่องของเรานะ วันนี้ก็มาล่ากับ ก็มีหัวล่ามานะฮะวันนี้นะมีหัวล่ามากับหัวล่านะครับ มาสองตัวนะครับวันนี้นะ ก็น่าจะเลือก ใช้งานนะครับ ก็จะมีตัว หัวตันนะครับ ตัวหัวตันกระบุกกระโปรงตันนะฮะ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ เกรนนะฮะ แล้วก็ เป็นสลักนะฮะ รูดาวหกแฉกนะครับผม สลักรูหกแฉกนะฮะ วันนี้สายแข็งก็ ว่าจะไปกับตัวนี้นะครับ ตัวหกแฉกตัวนี้นะ นี่นะครับ สลักหัวรูนะฮะรูดาวหกแฉกนะครับผม ตัวดาวหกแฉกนี่ก็ หนักอยู่ที่ยี่สิบสองเกรนนะฮะ ยี่สิบสองเกรนนะ ส่วนตัวนี้ตัวหัวตัน หัวตันตูดตันเนี่ย หัวตันกระโปรงตันเนี่ย น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ เกรนนะฮะ ใครชอบหนักๆจัดได้เลยนะครับผม สายหนักสายล่าหนักๆนะฮะ จัดได้เลยครับ ตัวนี้ก็ยี่สิบสองเกรนปะทะ เป้าก็หนักๆเหมือนกันนะครับบานเบอร์นะฮะตัวนี้นะ ใครที่เคยใช้งานแล้วก็ คอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ได้ ทุกๆตัวนะครับที่เอาไปใช้งานคอมเมนต์ได้นะครับไม่ว่าจะใช้ดีหรือไม่ดีไงก็ท่านก็คอมเมนต์ตามความจริงเลยครับ ไม่ว่ากันนะฮะก็ รับฟังความคิดเห็นของทุกๆท่านนะฮะ วันนี้ก็มา เข้ามานะ รู้สึกเงียบๆนะครับเงียบมากเลยนะอันนี้นะป่าเราเนี่ย ป่าเล็กๆเนี่ย เงียบนะ เดี๋ยวเราหาจุดซุ่มดีกว่านะครับ หาจุดซุ่มดีกว่า ซุ่มแล้วก็เปิด เสียงนกต่อดีกว่านะครับ เราอาจจะซุ่มตรงนี้นะ แถวๆนี้นะ แล้วก็ส่องไป จุดเดิมนะครับนู่น ยอดกฐินนะ อาจจะส่องไปจุดเดิม นะครับ เป็นสถานการณ์สำรองนะฮะ <laughs> อาจจะถ้าเกิดไม่มีอะไรเข้า อ่าตัวเลือกสุดท้ายก็น่าจะเป็นเสียงเปิดเสียงนกปลอดนะฮะ ก็น่าจะซุ่มอยู่ไม่ไกล ในระยะที่ ใกล้ๆนะครับ สิบเก้าเมตรยี่สิบเมตรประมาณนี้นะเพราะ ทำไมถึงอ่าซุ่มใกล้ขนาดนั้น นะครับ มันไม่มีพื้นที่ซุ่มนะฮะ <laughs> สายแข็งมีป่าแค่เล็กๆเองนะครับ ซุ่มแค่ จุดซุ่มแค่ยี่สิบเมตรก็โอเคแล้วนะถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ เดี๋ยวติดตามรับชมนะครับติดตามรับชมกันต่อไปว่าจะมีตัวมีแต้มกันหรือเปล่านะครับวันนี้นะ มีตัวเข้ามาให้เห็น ให้อะไรหรือเปล่านะ โอเคครับ ไปกันดีกว่า ไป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  ไม่โดนนะฮะ มันไปไหนอะลูกกระสุนไปไหนอะ ก็เปิดเสียงนกต่ออยู่นะ เปิดเสียงตอนแรกก็ ต่อเสียงเปิดเสียงนกเขาใหญ่นะครับ ก็ไม่เข้านะ นกต่อนกประหลอดก็ เป็น ตัวเลือกสุดท้ายนะ <laughs> เป็นตัวเลือกสุดท้ายนะครับผม สำหรับการ เปิดเสียงต่อนะ แต่ว่าเปิดได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ ก็ยังไม่มีตัวเข้าเหมือนเดิมนะฮะ ระยะนั่งซุ่มก็ไม่ได้ไกลนะครับ ยี่สิบ นะฮะ สิบที่วัดได้นะก็ไม่ถึงยี่สิบเมตรนะครับก็สิบเก้าเมตรนะ <laughs> วัดจากตรงนี้ไปนะครับ ตรงนั่งซุ่มนะ สิบเก้าเมตรนะครับ ก็สายซุ่มเราก็ประมาณนี้แหละฮะไม่ได้ ซุ่มไกลอะไรมากมายแล้วฮะ ถ้าเกิด ซุ่มกระรอกซุ่มอะไรพวกนี้ก็อาจจะไกลกว่านี้หน่อย ยี่สิบห้าเมตรสามสิบเมตรนะฮะ สักสามสิบเมตรพอดีนะครับผม ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลนะฮะ แต่นี่เปิดเสียงนกประหลอดครับก็ ยังไม่มีตัวเข้าเลย <laughs> ก็นั่งซุ่มมาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็ ดูไปก่อนครับผม นั่งรอไปก่อน พักหนึ่งนะฮะ อาจจะมีตัวเข้าก็ได้นะครับ ไม่ทันนะ ก็เข้ามาตัวหนึ่งนะแต่ว่าหาตัวไม่เจอนะครับ หาตัวไม่เจอนะฮะ ก็ นั่งเฝ้ากันต่อไปนะครับ เพราะมันจะมีตัวอะไรเข้าหรือเปล่านะฮะ <laughs> ก็น่าจะกลับบ้านแบบแห้วๆแล้วมั้งวันนี้ ลมลม ลมค่อนข้างแรงนะครับ กิ่งไม้ไม่นิ่งนะฮะ เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็ส่องจากตรงนี้ไปนะ ตรงนู้นนะครับ ส่องจากตรงนี้ไปนู่นนะ ระยะ ไม่ไม่ได้ไกลนะครับก็ นู่นนะฮะ ต้นนู้น ระยะก็ประมาณ สิบแปดเมตรนะฮะ ก็กะระยะเอาที่เคยวัดบ่อยๆนะครับวันนี้ไม่ได้ใช้เครื่องวัดนะ ก็กะระยะเอานะครับ ตรงนู้นนะครับนู่นเลย ต้นนู้นนะฮะ ที่จัดมาเมื่อกี้ เดี๋ยว ไปเก็บแต้มกัน เดี๋ยว เก็บแต้มกลับมาแล้วเดี๋ยวมาให้ดูแต้มนะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผม เดี๋ยว เราไปเก็บแต้มกันครับ ไปครับ ก็ เก็บตัวมาเรียบร้อยนะฮะ เก็บแต้มมาเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็น่าจะมีแค่แต้มเดียวนี่แหละ <laughs> มาอยู่นั่งซุ่มเนี่ยอยู่ประมาณสัก น่าจะ สี่ชั่วโมงได้นะ ไม่มีตัวมีแต้มเข้ามาเลย ก็น่าจะกลับ นะครับก็น่าจะกลับนะฮะน่าจะกลับ กับแต้มแต้มเดียวนี่แหละครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยว อ่า ก็ ไม่เกินคาดที่คาดไว้นะฮะ <laughs> ก็ วันนี้ก็ มาล่ากันเล็กๆในป่าเล็กๆอย่างนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็มากับ หัวล่าตัว ที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นคลิปนั่นแหละครับ ผมใช้เป็นตัวนี้นะฮะล่านะ ได้ลั่นไปก็ หลายนัดเหมือนกันนะครับ ตั้งกล้องที่สามสิบห้าเมตรแล้วมายิงที่มายิงที่ สิบเก้าเมตรยี่สิบเมตรอย่างเงี้ย มันลดดอทไม่ถูกนะครับ ก็น่าจะลดดอทยังไม่แม่นกับการลดดอทนะครับ มันก็เลย ไม่โดนนะหลายแต้มเลย นะหลายตัวเลยนะครับ นกประหลอดนะฮะ ระยะแค่สิบเก้าเมตรยี่สิบเมตร ก็ไม่โดนนะฮะ <laughs> เพราะว่ามันใกล้ไป เราตั้งกล้องที่สามสิบเมตรมันลดดอทน่าจะลดดอทยังไม่ไม่ไม่ถึงดอทอะครับยังไม่พอ ยังไม่แม่นการลดดอทนะฮะ ก็วันนี้ก็ จัดมาแค่แต้มเดียวนะครับจัดมาแค่แต้มเดียวนะ สำหรับนกเป้านะ ก็ถือว่า ไม่ได้แห้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> ไม่ได้แห้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ยังถือว่ามีตัวอยู่นะ <laughs> ยังมีนกเป้ามาให้อยู่นะ ยังมีติดมือติดมือกลับบ้านอยู่นะ <laughs> โอเคครับท่านไหนที่สั่งของเข้ามานะครับต้องบอกอย่างนี้นะ ท่านไหนที่สั่งของเข้ามาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นสั่งลูกตะกั่วหรือ อ่า สั่งข้าวหลามนะครับสั่งข้าวหลามเข้ามานะ ก็ ทักเข้ามาใหม่นะครับทักเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งนะเพราะว่า คนที่สั่งข้าวหลามอ่ะมันมันทำค่อนข้างมีใช้เวลาอยู่ก็สั่งมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็เลย ป๋าแกน่าจะลืมไปแล้ว <laughs> ก็ทักเข้ามาให้ผมใหม่หน่อยนะครับเพราะว่าไลน์ผมหายไปนะครับข้อมูลไลน์แล้วก็ จำชื่อไลน์ไม่ได้ก็ค้นหาไม่เจอนะฮะก็ทักเข้ามาใหม่ให้ผมหน่อยนะผมจะส่งของให้นะครับผม โอเคโอเค อ่ะก็อาจจะเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะไปล่าจะมาล่ากับตัวไหนนะครับหัวล่าตัวไหนก็ลองติดตามรับชมกันดูนะฮะ ว่า คลิปหน้า เราก็มาป่าเดิมๆนี่แหละ <laughs> ป่าเดิมๆนี่แหละ แค่ลุ้นว่าจะมาล่ากับตัวไหนแค่นั้นเองนะ แล้วก็ จะมาลุ้นว่า มีตัวมีแต้มเข้าหรือเปล่า ได้แต้มเยอะขนาดไหนแค่นั้นเองนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้สายแข็ง อ่าได้ทำคลิปต่อๆไปอีก อ่าแล้วก็ได้ทำ อ่าลูกตะกั่วให้ท่านได้ใช้งานกัน อ่า ทุกๆทั่วทุกทั่วทุกภาคนะฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ลาไปก่อนกับ หัวล่า สลัก หัวรู แฉกดาวนะฮะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ